โอเคครับ ทุกคนสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็ผมใช้ Colonization นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Rainbow Six Extraction Rainbow Six Siege นะครับ ก็อ่ะ <coughs> ขอไปฮะ ก็เรามาเล่น Rainbow Six Siege นะครับผมพอดีมีอีเวนต์ใหม่นะฮะ ชื่อว่า Dokter's Curse Curse มั้งนะ <laughs> เป็นอีเวนต์ใหม่ล่าสุดเลยนะฮะ ที่แท้มันก็เก่าแล้วแหละ มันก็มาตั้งแต่แต่ไหนแต่ไรแล้ว แล้วทีนี้ก็กลับเอามาเล่นใหม่อะพอดีแหละก็ไม่เคยเล่นมาก่อนนะ แต่ก็ผมก็ลองเข้าไปเล่นแล้ว เออ ก็สนุกดีนะครับ โอเค มาเริ่มเล่นกันเลยฮะ โอเคมาละซ่อนหา เหมือนหมวดซ่อนหาเหรอโอเค ผมได้เป็นฝ่ายบุกนะฮะ โอเค ผมเอาเอาอะไรดีวะ ผมเอา Stalker เหรอ Stalker โอเค รู้สึกว่ามันมีแค่สามตัวละครให้เล่น แล้วก็ตัวละครเล่นซ้ำกันได้นะ โอเค มี Prowler Prowler Stalker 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 เอ้ยทำไมมัน Stalker หมดเลยวะ ที่แท้มันเป็นตัวละคร Pulse มั้งเนี่ย โลโก้มันเป็น Pulse อันนี้ก็จะเป็น Lion โอเค นั่นแหละ แต่ก็ Pulse เป็นฝ่ายบุกเออเนาะผมเพิ่งเพิ่งเคยเล่นนะเนี่ย Pulse เป็นฝ่ายบุก โอเค ว้าว cutscene
This fall, five exterminators will face terrors from beyond their darkest nightmares.
ดูดูไปเป็นโลก นี้ สไปเตอร์ไปเร็ว มากไอ้สัส โอเค เนี่ยเราเหมือนเราจะถือค้อนอะของผมมัน เออใช่ของผมเป็นค้อน
Be welcome.
โอเค เออ เจ๋งดี
Beware.
ฆ่า monster ให้หมด เฮ้ย ทุบไปเลยเหรอกลัวอะไรโอเคก่อนอื่นนะต้องสแกนนะ สแกน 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 เอ้ย เจอแล้ว เจอ เจอนะ เจอหนา เจอหนา อุ้ย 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 เฮ้ย เฮ้ย Lesion เออ come on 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 เฮ้ย ไอ้ไม่ <laughs> กูจะไปกด space มาทำไมวะ มาครับ มาครับ เราจะมาวางแผนกันนะ มามาวางแผนกลาง วางแม่งเลย
Survive, and afterwards feast.
เอ่อ แป๊บหนึ่งนะ โอเค วางตรงนี้ เฮ้ย เฮ้ย เชี่ย
You
ไลไลออน โดนไลออนเล่นงาน ไปละ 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 เพื่อนกูตายไปสามคนละ โอเค แน่จริงมาให้ได้ แน่จริงมาให้ได้ มาให้ได้ เอา เอา มึงจะวิ่งผ่านกูหาพ่อง อ้าว
You're exposed.
เฮ้ยชอบ เอาอยู่ให้รอดเพื่อนอยู่ให้รอดไอ้เหี้ยแม่ง
Remain.
ใครไม่รู้อ่ะโดนโดนกับดักกูตาย <laughs> ย่า
Gates are open.
เย้
The world.
รู้สึกว่าอาวุธของผมน่าจะเป็นลูกตุ่มนะ แต่เสียงทำไมเสียงตัวละครกูแม่งเป็นสเลดด้วย เสียงตัวละครแม่งเป็นเสียงสเลดด้วย
No one can hear you scream.
แม่งไอ้เหี้ยนั่นแม่งตายละ เฮ้ยไม่น่าหยิบอันนี้มาเลยว่ะมันมันใช้ได้สามครั้งโถเอ้ย โอเค โอเคเดี๋ยวขอสแกนกัน สแกนรอยตีน เอ่อ ผมจะไม่ประมาทแล้วรอบนี้เฮ้ย come on come on มึงจะหนีไปไหนฮะโอเค มึงจะหนีไปไหน โอเค เฮ้ยระวัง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  โอเค โอ้ย ทำไมกูโดนบ่อยอย่างวะ ไปไหน สแกนดิสแกน นี่ไงอยู่ข้างล่าง เอาชิบหายเหลือสองคน ไม่กูเหลือกูคนเดียว มานี่ come here man where are you going where are you going มานี่มานี่
Four.
มานี่โอ้โห
The madness was
มามากูไม่เอาไอ้ไอ้นี่แล้วกูจะรีบเอา Lesion เลยเร็ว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  เร็วเร็ว Lesion Lesion เร็วเร็วเร็ว กูจะเอา Lesion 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 เยี่ยม พวกมึงไม่มีสิทธิ์ อ่า ผมผมต้องเอา Lesion เพราะว่าอุปกรณ์ของ Lesion มันสามารถ recharge ได้ไหมไงแล้วแม่งของทุกคนนี่คือใช้แล้วใช้หมดเลยไง โอเค โอเค แล้วก็กูจะวางกับดักให้ไว้หัว
Death awaits.
หัวท่องเลย โอเคกูว่ากูไม่ไปกันวะไม่อยู่ละ
No mere mortal can resist the evil.
ไปแล้วฮะปลาร้าปลาร้าปลาร้า อุ้ยเชี่ยโอ้ย โอ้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  come on come on man come on come on man over here man เอ้ย สัตว์ ไปแล้วจังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละมึงต้องทำให้ได้เพื่อนมึงต้องทำให้ได้มันต้องมันต้องมีปาฏิหาริย์นะมันต้องมีปฏิปฏิปฏิ
Ten seconds.
ปาฏิหาริย์ กูว่ามึงไม่ควรกลับไปอยู่ห้องนั้นนะ ไปเถอะ
Seconds remaining.
ไปเถอะ อีกสองวินาทีอีกหนึ่งวินาทีสุดยอดทำได้ไงวะปาฏิหาริย์น่ะมารอบรอบต่อไปกูจะเอาดีๆละ ไม่ได้ละโอเคกลับกันวางระเบิดไว้ ผมต้อง ผมต้องชนะให้ได้ไม่ชนะกูก็ไม่เลิกอะ โอเคไปละ เพื่อน เพื่อนเรากูด้วยเพื่อน เฮ้ยมันทำไมมันระทึกระทึกจังวะเหลือกูคนเดียวไปแล้ว เหลือคนเดียวอ่ะ
You have been spotted.
เออ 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 เออกูต้องรอดให้ได้กูต้องรอดให้ได้ ไม่อยากตาย เออตอนเฮ้ยทำไมหัวใจกูเต้นสั่นเลยวะ
Fifteen seconds remain.
หัวใจสั่น จ้า
Ten seconds.
อย่ากดตัวอะไรทั้งนั้นไอ้ใช้ใช้
Is tracking you down.
ใช้ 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 เฮ้ยโอ้
Are over.
โอ้
The world is next.
โอ้ โอ้ โอ้โอ้เยี่ยมชนะอย่างยากลำบาก โอ้เอาละ ดีพลอยใช้ เอ้ย ดีพลอย เอ่อชื่อ ยู พี ผมชื่อว่า Deploy นะ Deploy Deploy โอเค โอ้ยความดันแทบขึ้นไอ้เหี้ยเอ้ย ตาย โอเค Battle Pass กูจะได้อะไรไหม โอ้โห โอเคขอบคุณมาก Ubisoft โถเอาละครับก็สำหรับคลิปนี้ผมว่าเอาไว้แค่นี้ก่อนดีกว่านะเพราะว่า ผมรู้สึกว่าเออชนะก็ดีนะเพราะว่าตั้งแต่ผมเข้าไปเล่นไม่ไม่ชนะเลยนะฮะมีแต่แพ้ โอเคเฮ้ยผมได้อันอันนี้มาหนึ่งอันว่ะ ลองเปิดกันเลยดีกว่าว่าจะได้อะไรฮะ Come on come on come on come on เฮ้ยเฮ้ย ของฟ้า ได้อะไร โอ้โหแม่งเฟรมร่วง โอ้ เครื่องแบบหายากก็ได้อยู่นะ โอ้แต่แม่ง จะให้กูเก็บอย่างนี้ไม่ได้นะ <laughs> ก็ไม่ค่อยได้เล่นเกมนี้ฮะ เออโอเค นะครับก็ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับ Rainbow Six Siege นะครับผมก็ไปละสวัสดีครับ